สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกๆท่านนะคะวันนี้แม่ควานนะคะ ก็รู้สึกขอบคุณนะคะ FC น้องบัวบานนะคะ ให้ยาครอบครัวน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ ขอบคุณครูเสือครูสิงห์นะคะ ที่ ดูแม่ลิลลี่นะคะ ที่ได้ ให้ย่าครอบครัวน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ ดูแม่ลิลลี่หอบเป็นกำเลยค่ะ อุ้ยหลังจากที่ไม่ค่อยได้กินหญ้าอะไรตะหมู หญ้าใบข้าวนะคะ แบบนี้มานานนะคะ ก็เลยชอบมากเลยนะคะ
มาจากพัทยาก็ไม่ค่อยมีครับอยู่แถว
ฮะ
อยู่แถวบ้านเราไม่ค่อยมีครับแต่แถวพัทยามีเยอะ
อ๋อ นี่นะคะ น้องช้างก็ เพิ่งจะได้กินนะคะ เปลี่ยนอาหารน้องๆนะคะ เปลี่ยนอาหารน้องช้างนะคะ วันนี้ได้หญ้าอ่อนนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะกราบขอบพระคุณ FC น้องบัวบานมากเลยนะคะ ที่เมตตานะคะ ให้ยาเด็กๆนะคะ มาหนึ่งรถเข็นเลยนะคะ มาหนึ่งรถเข็น ดูนะคะเมงน้อย จ้าช่วยๆก่อน
จ้าช่วยๆก่อน
น้องอ้ำไปวันไหนบ้าง ก็ให้ไปรับวันไหนบ้าง
วัน อาทิตย์ละ4 ครั้ง
อาทิตย์ละ4 ครั้งวันพรุ่งนี้ไปไหม พรุ่งนี้หยุด เสาร์ วันไหนบ้างตาหมู ฮะ
อังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์
อ๋อ4 วันนะคะอาทิตย์หนึ่งมี4 วันนะคะ น้องช้างก็จะได้กินนะคะ นี่ดูน้องเมงน้อยอุ้ยอร่อยไหมลูก ถูกใจเมงน้อยนะคะย่าอ่อนกับช้างเด็กนะคะ ทั้งช้างใหญ่ช้างโตก็ชอบเหมือนกันนะคะ ก็ชอบ นี่นะคะเปลี่ยนอาหารเด็กๆนะคะ
นี่นะครับ
แม่ลิลลี่นี่นะคือหัวเป็นกำนะคะ กำใหญ่ๆ อุ้ย ดูหนุ่มเมงทั้งกินทั้งจะโบกพี่อาร์มนะคะพี่อาร์มอุตส่าห์ไปเอาหญ้ามาให้หนูทานนะลูก นี่ ส่วนคนสวยนะคะ คนสวยก็กินอยู่มุมนู้น เรียนอะไรจูจางเนอะอ่ะ ถูกใจเด็กๆมากนะคะ ถูกใจเด็กๆน้องช้างสามแม่ลูกมากนะคะ วันนี้ ถูกใจน้องช้างสามแม่ลูกมากนะคะวันนี้ ยานอ่อนนะคะยานอ่อน อุ้ย ถูกใจเม่งน้อยเลย ถูกใจเม่งน้อยเลยนะคะ ส่วนคนสวยก็จะกินอยู่มุมนี้คนเดียวนะคะ คนสวยก็จะกินอยู่มุมนี้คนเดียว อร่อยไหมนุเมย์พี่วันดี อร่อยไหมลูก นี่นะคะ พี่วันดีคนสวย ไม่ได้พาให้กินด้วยกันนะคะ เพราะว่าแยก แม่ลิจะกินไม่ทันแม่ลิลลี่นะคะ ก็เลย จับมาแยกกันกินนะคะ จับแยกกันกินก่อนนะคะ เพราะว่าเวลา กินหญ้าคือกินไม่ทันคุณแม่นะคะ กินไม่ทันคุณแม่ก็เลย แบ่งแยกกันทานก่อนนะคะ เวลานั้นก็จะอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะคะ แต่เวลาทานนี่คือจะ กินไม่ทันคุณแม่นะคะ กินไม่ทันคุณแม่ นี่ขนาดนุ่มเมงพี่อาร์มยัง ยืนป้อนนะคะ เพราะว่าแม่ลิลลี่จ้อง <laughs> แม่ลิลลี่จะจ้องหอบเอาคนเดียว
โอ้โหทีละคำเลยนะครับ
แม่ลิลลี่ นุ่มเมงเอาทีละคำเลยบอน้องอาร์ม ดูนะคะ ชอบไม่ชอบดูนะคะ คุณแม่จ๋า ชอบไม่ชอบก็ดูนะคะ นี่นะคะ
มาเลยมาเลย ลงมา
นี่ดูนุ่มเมงนะคะ ชอบไม่ชอบก็ดูนะคะ คุณแม่จ๋าดูนะคะ พี่อาร์มป้อนไม่ทันนะคะ พี่อาร์มป้อนไม่ทัน นี่ กินกี่มัดแล้วพี่อาร์ม
5 มัดแล้วครับ
โอ้5 มัดแล้ว เมงน้อยยังไม่อิ่มเลยเอามาอีกพี่อาร์ม เมงน้อยยังไม่อิ่มเลยนะคะ นานๆจะได้ กินหญ้าแบบนี้ทีนะคะ เนื่องจากกินแต่หญ้าเนเปียนะคะ กินแต่หญ้าเนเปีย นี่นะคะ หญ้าสวยๆนะคะ จาก FC น้องบัวบานนะคะ วันนี้น้องอาร์ม ไปรับด้วยนะคะ ดูนะคะ ไม่ทันใจหนูเมงอาม นี่ ถ้าไม่ป้อนนี้คือ แม่ลิลลี่นี่คือจะรวบหมดเลยนะคะ ถ้าไม่ยืนเฝ้าไม่ยืนป้อนอย่างนี้คือ แม่ลิลลี่จะไม่แบ่งลูกกินนะคะ แต่ว่ารักลูกมากนะคะ แต่เวลากินคือไม่แบ่งลูก แปลกเหมือนกันนะคะ ถ้าไม่ยืนป้อนอย่างนี้คือเหม่งน้อยจะไม่ได้กิน แม่คือจะรวบหมดนะคะ ต้องยืน ให้น้องทานนะคะป้อนน้อง เพราะว่าดูนะคะ คุณแม่ลี่จ้องนะคะ เท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะ คุณแม่ลิลลี่ <laughs> เม่งน้อย อร่อยไหมลูก ได้เปลี่ยนอาหารนะคะ ได้เปลี่ยนอาหารรสชาติใหม่ๆนะคะ ได้เปลี่ยนอาหารรสชาติใหม่ๆ ได้เปลี่ยนอาหารรสชาติใหม่ๆพี่วันดีคือจะแยกกินคนเดียวอยู่ทางนู้นนะคะ เอาให้พี่วันดีด้วยน้องอาม ดึงดึง ไม่ทันใจดูนะคะดูนะคะพ่อแม่จ๋า พี่อาร์มยังแกะไม่ได้เลยลูก <laughs> หนูเมง ใจร้อนนะคะพี่อาร์มก็ยังแกะเชือกออกไม่ได้ จะกินอย่างเดียวเลยหนูเมง นี่
เล่นแล้วเล่นแล้ว
ดูแม่ลิลลี่ถูกใจมาก
นี่
วันนี้ก็คุณหมอฉีดยาไป คนละเข็มนะคะวันนี้โดนคนละเข็ม นี่นะคะวันนี้โดนคนละเข็ม อ่ะ ดูนะ <laughs> เอาหญ้าไว้บนหลังเฉยเลยนะคะนุ่มเมง <laughs>
เอาไว้กินลามผม
เดี๋ยวไว้กินก่อนนอนอีกนะคะไว้กินก่อนนอนอีก ดูแม่ลิลลี่จ้องอย่างเดียวเท่าไรก็ไม่พอนะคะแม่ลิลลี่ให้ไว้ให้นุ่มเมงด้วยน้องอาม ไว้ให้นุ่มเมงป้อนนุ่มเมง นี่ วันนี้ได้เปลี่ยนรสชาติอาหารใหม่ๆจากที่ได้กินแต่ เคยได้กินแต่ หญ้าเนเปียกับต้นสับปะรดนะคะวันนี้ก็เปลี่ยนเป็นหญ้า เรียกหญ้าอะไรนะคะหญ้าอ่อนๆหญ้าใบไม่ทันใจนะคะดูนะ <laughs> จะโบกพี่อาร์มตลอดเลยนานนานนาน อะไรนุ่มเมงอะไรพี่อาร์มป้อนไม่ทันเลยลูกพี่อาร์มป้อนไม่หนูไม่ทัน ดูคุณแม่ลิลลี่ก็จ้องจะเอาอย่างเดียวนะคะ แม่ลิลลี่นี่คือจะจ้องอย่างเดียวนะคะ นี่ถ้าพี่อาร์มไม่ยืนป้อนนะคะ เหม่งน้อยแทบจะไม่ได้กินนะคะ เอาให้เหม่งน้อยอีกน้องอาร์ม พี่วันดีด้วยพี่วันดีด้วย เหม่งน้อยจะเอาจากปากแม่นะ <laughs> ความสุขความน่ารักของเด็กๆนะคะเวลาได้ กิน กินหญ้าอ่อนๆนะคะกินของที่แม่ FC นำมาให้นะคะคือจะมีความสุขมากๆเลยนะคะ ความสุขของเด็กๆนะคะ อิ่มทั้งคนให้อิ่มบุญนะคะคนรับก็อิ่มท้องนะคะคนรับก็อิ่มท้อง
ที่วันดีด้วยนะครับ อ๋อ
พี่อาร์มก็ตากฝนมานะคะ <laughs> ตากฝนมาก็ทำคลิปต่อเลยนะคะ เพื่อไม่ให้ <laughs> น้องช้างได้รอนานนะคะ เพื่อไม่ให้น้องช้างได้รอนาน กลับมาจากซุ้มเขียวก็ นี่ยังไม่ได้ มาตากฝนมาเลยนะคะ เพื่อให้น้องๆได้ทานหญ้านะคะ เพื่อให้น้องๆได้ทานหญ้า มาถึงก็ทำคลิปให้ น้องช้างกินหญ้าเลยนะคะ กินหญ้าเลย นี่น้องอาร์มเปียกปอนมาเลยนะคะ เปียกปอน <laughs> เปียกปอนมาเลยนะคะ เพื่อให้น้องๆได้ทานน้องอาร์มนะคะยอมเปียกมาเลยนะคะ
โดนมีหิวครับ
กลัวเมงอิ้วนะน่ารักจังเลยนะคะน้องอาร์มหมิงก็รอพี่อาร์มไปเอาหญ้ามานะคะหมิงก็รอพี่อาร์มไปเอาหญ้ามานะ คลิปนี้แม่ควานก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะแม่ควานก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตาครอบครัวน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ คลิปนี้แม่ควานก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ